พระพุทธเจ้าเตือน การให้ทานของท่านนั้นมีค่าน้อย นะโขคหปติตาวติเกเนวะตุถิมยังกรณียาภิกขุสังฆังปัจจุปฏิโตโหติยาวะเทวะจีวรบิณฑปตะเสนาสนะคีลนะปัจจยะ ดูก่อนท่านเศรษฐี ท่านอย่าหลงภาคภูมิพอใจว่าท่านได้ทานมาก ทานให้แก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่สร้างเสนาสนะให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคจีวรเครื่องนุ่งห่ม ท่านอย่าหลงดีใจเพลิดเพลินใจ อันนี้มันบุญน้อยๆท่านบอก บุญที่ยิ่งกว่านั้นท่านจงรีบแสวงหา ทิวาปวิเวกายะ รัตติยาปฏิสัลลานายะ กลางวันจงพยายามหลีกหาเวลาทำความสงบ กลางคืนจงหาปลีกเล่นออกจากการงานนั่งสมาธิให้มันสงบ